สวัสดีครับ วันก่อนไปฟังเพลงมา
เพลงของใครครับ
ไวยพจน์เพชรตะพืชไวยพืชเพชรสุพจน์ไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้ว อุ้ยเชี่ย ตกใจหน้าผี โอ้ยช้างน้ำมึงหัวเราะเบาๆหน่อยได้ไหมหัวเราะทีในเวทีสะเทือนเป็นแผ่นดินไหวเจ้ะ อ้วนๆอย่างนี้ต้องใส่จะกินผัวเป็นอาหารเช้า อุ้ยเชี่ยอย่ามายืนข้างหลังกูกูกลัว เอาน้องๆขอฟักทองหน่อยเพื่อนพี่ก็ชอบ เอานิ่งนิ่งถั่วดำไหมถั่วดำ เอานิ่งเอกหรือยาวนี่ ยาวๆใหญ่ๆดำๆชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ ไม่ขำอะพี่
กูไปเล่นกับคนอื่นก็ได้ อีช้างน้ำมาเนี่ย
หนูก็ไม่เอาละพี่ พี่เล่นมุกนี้ทุกรอบพี่แม่ง body shaming ล้อรูปร่างหนูตลอดเลย เอาจริงๆนะ พี่เล่นมุกมักง่ายอะ
เชมมิ่งหนึ่งแม่งวะ
ของผมก็เหมือนกัน ที่พี่ล้อผมเรื่องเพศสภาพมาตลอดเพราะว่าพี่คิดว่า gender ของผมที่ไม่ตรงกับ norm ของพี่มันเป็นเรื่องตลกมากใช่ปะ
นอม นี่พวกมึงเป็นอะไรกันวะ คิดมากนะขำๆ <laughs> กูไปเล่นกับคนอื่นก็ได้
อ่ะพี่จะล้ออะไรอีกอะ ล้อเรื่องฟันหน้าผมอีกใช่ไหม
หรือพี่จะให้ผมแกล้งพูดไม่ชัด เพราะคิดว่าเรื่องสำเนียงชาติพันธุ์เป็นเรื่องตลก
หรือว่าพี่จะล้อว่าผมหน้าผีทั้งที่มันคือโรค ectodermal dysplasia
โอ้ยวันนี้พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
จริงๆมันเป็นมานานแล้วนะพี่ พวกผมเนี่ยแค่ทนมาตลอด
มึงเป็นตลก ไม่มีใครเขาคิดมากหรอกนะ
อ้าวถ้าหนูพูดว่าพี่หัวล้านหน้าเหี่ยวตีนกาเตี้ยเมียไม่รักพี่รู้สึกไง
ก็ล้อแบบนี้คนดูเขาชอบไง
เขาชอบจริงหรือว่าเราไม่เคยนำเสนออะไรใหม่ๆให้กับเขาว่าพี่
ตลกที่ไหนมันก็ล้อกันแบบนี้ล่ะ
ไม่พี่อย่าเหมารวมพี่มันไม่ใช่ตลกทุกคณะที่จะเล่นมุกแบบนี้กัน
อย่างคณะพี่เม้งชวนหัวเขาเล่นมุกผสมเพลงตลกมากคนดูก็ชอบ
พี่ชาติชวนมื่นเขาเอามุกตลกภาษาไปผสมกับลิเกตลกมากเลยนะพี่
ก็กูเล่นมุกสะท้อนสังคมข้างนอกเขาก็พูดกัน
ไม่พี่ไม่ได้สะท้อนสังคมพี่กำลังชี้นำเขาอยู่ ก็มุกที่เราเล่นกันน่ะมันมีส่วนทำให้เขาไปพูดอย่างนั้นไงพี่
ก็มันเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วไอ้นี่หน้าผีอีนี่อ้วนอีนี่มันตุ๊ดมันเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
เรื่องจริงเดียวคือ เราไม่เหมือนกันนะพี่ ผมไม่เหมือนพี่ พี่ไม่เหมือนผม เราทุกคนไม่เหมือนกัน และไม่ควรมีใครโดนล้อเพราะความแตกต่าง
คำๆหรือเปล่าวะ
พี่เอาเรื่องขำๆมาฉาบเคลือบการบูลลี่แบบเนี้ยมันเป็นการ normalize การ shaming ให้สังคมนะพี่ เรื่องขำๆของคณะเรามีส่วนให้เจ้านายเริ่มบูลลี่ลูกน้อง ครูบูลลี่ศิษย์พิธีกรทีวีบูลลี่แขกรับเชิญ เพื่อนบูลลี่เพื่อน คนใกล้ตัวบูลลี่กันเอง และทุกคนยอมรับหมดเลยว่านี่เป็นเรื่องปกติทำได้ ไม่รู้สึกผิดอะไรเลย
แล้วพี่รู้ปะว่าในอนาคตมันจะมีเครื่องมือที่ทำให้เราล้อกันได้แม้กระทั่งกับคนที่เราไม่รู้จัก แล้วไอ้มุกตลกพวกนี้แหละ ที่ทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตาย หรือแม้แต่ก่อคดีเสียอนาคต แล้วลูกหลานของพี่อ่ะก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อพวกนั้นด้วยนะ
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วพี่ พวกเราในฐานะส่วนหนึ่งของ mass media เราต้องหยุดส่งเสริมอะไรพวกนี้ และใช้ creativity ไปคิดมุกใหม่ที่มันสร้างสรรค์และตลกกว่านี้ หยุดส่งต่อการบูลลี่ด้วยมุกตลกเดิมๆ เพราะบูลลี่ไม่ใช่ และไม่เคยเป็นเรื่องตลก